สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ๊โฟมอน
สวัสดีสวัสดีทุกคน
คือเจ๊พาหนูไปไหน
หืม
เจ๊พาคือเจ๊บอกว่าจะพาไปถ่ายงานนัดไปถ่ายงานพอมาถึงเจ๊บอกแต่งตัวสวยๆนะลูกแต่งสวยๆหนูก็มาถึงแล้วพาหนูไปจกส้มตำก็แล้ว
อืม อ่ะ
และตอนนี้เจ๊ก็ยังไม่บอกว่าเจ๊จะพาหนูไปไหน
เจ๊บอกให้แต่งตัวสวยมาวันนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ พอดีว่าถ่ายวันพรุ่งนี้จ้ะลูก <laughs> ถ่ายพรุ่งนี้ ถ่ายพรุ่งนี้
แล้ววันนี้ล่ะ
วันนี้จะพาไป survey ก่อนพื้นที่
พื้นที่แล้วเราไปไหน
เพชรบุรี
แล้วที่ไหน
เพชรบุรีเนี่ย
เพชรบุรีที่ไหน
เลยคลองตันไปนิดนึง
อ๋อโรงพยาบาลพระรามเก้าตรงนั้นใช่ไหม
ถุย จังหวัดเพชรบุรี
ใช่ที่มันมีลิงเยอะๆใช่ไหมเจ๊
ใช่อันนั้นมันลพบุรี
อ๋อ
โอ้โห คนเราอะไรเนี่ย คนบ้าอะไรสวยแล้วยังหายอีกบ้าบอ
ไม่ไอ้หนูพูด
บ้าบอคอหอยขมปลากระป๋องป๊อกป๊อก
หนูไอ้นี่พูดหนูพูดเรื่องจริงไงหนูเข้าใจว่าเพชรบุรีมีบ้าเพชรบุรีก็มีลิง
ไม่มี
มีอะเถียง
มีขนมหม้อแกงมีขนมหม้อแกง
ไม่เถียงใช่ไหมเจ๊
เถียงครับผม
เถียงว่าไม่มีลิงใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้ในเมืองไหม
เมือง
ไปเราจะไปในเมืองใช่ไหม
ใช่
ได้เจ๊เถียงนะถ้ามีลิงเจ๊จะทำอะไร
อ่ะถ้ามีลิงจะลำรอบเมืองเลยอะ
เอาพูดเองนะ
อะไร
พูดเองนะ
ก็พูดเนี่ยพูดอยู่เนี่ย
ถ้ามีลิง
จะลำรอบเมือง
จะลำรอบเมือง
เออ
มั่นใจ
ชัวร์
ป้าบ
ป้าป้า
โอเค ถ้ามีลิงจะลำรอบเมืองเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวถึงเพชรบุรีเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะมีลิงไหม
Yes
<laughs> มั่นใจนะ
มันจะสิครับผม
100%
100%
ได้เจ๊ เดี๋ยวหนูเตรียมชุดนักรำให้เลยนะ
เนี่ยสรุปว่ารู้แล้วใช่ไหม
ไม่รู้ ก็เจ๊บอกเพชรบุรีในเมืองใช่ไหมในเมือง
เฮ้ยหลบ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 
อ๋อโควิดมาแล้ว
หลบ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 
แต่ว่าอันนี้อัดต่อ แต่ว่าวันนี้เรา เดี๋ยวเราจะมีการวางแผนกันไม่ใช่เหรอเจ๊
เออก็ที่จะเอาจริงๆนะคือที่จะไปเพชรบุรีเนี่ยจะไปถ่ายงานด้วยหนึ่งแต่อีกสองก็คือ อยากจะคุยกับลูกหญิงด้วยคืออยากทำพวกแบบทำคลิปอะไรเงี้ยอยากหาทำคลิปกันคือจริงๆเราก็คุยกันมานานแล้วเนาะว่าแบบอยากทำคลิปอะไรร่วมกันอะไรเงี้ย
ใช่
ถือว่าเป็นการเปิดคลิปแรกเลย
เป็นการเปิดคลิปที่เฮี้ยมากอ่ะ
อย่าบอกเขาดิว่าอะไรเฮ้ย
โอเค ลืมเคยจะบอกเลยการเปิดคลิปที่เฮี้ยมาก
อย่าพูดว่าเยี่ยมากเยี่ยมากมากนะ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ไป
ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอม
ขอให้รู้ว่าทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นของเราอ่ะอยู่ในช่อง HDTV Channel ถูกไหมเจ้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็จะเป็นอีกรายการหนึ่งซึ่งตอนนี้ไม่มีชื่อ
ไม่เดี๋ยวไปลงใน channel เจด้วยเจด้วย
ได้แต่ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปทุกๆบุคคลนะคะขอให้ทราบไว้ว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกหญิงเลย
อ่ะเออ
<laughs> ลูกหญิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นในการกระทำใดๆทั้งปวง ทั้งหมดนี้เป็นแค่ลูกหญิงเป็นแค่เครื่องมือที่พี่เขาดึงมาเอี่ยวเท่านั้น
ลูกหญิง
ฮะ
เรามาด้วยกันนะ ได้ข่าวว่าเรามาด้วยกันนะ
ไม่รู้เจ๊หนูรอเจ๊ลำรอบเมืองอยู่
นี่
เดี๋ยวได้จะมาเจ๊ไปลำรอบเมืองก่อน
คลิปนี้ เดี๋ยวเราจะ สร้างสถานการณ์บางอย่างขึ้นมา
แต่คืออะไรยังไม่บอก
ทุกคนรอดู
ใช่ค่ะโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแต่ไม่ใช่บาย
บาย บาย
เอาบายบายก่อนเจ๊
บาย
เดี๋ยวเจ๊ต้องใส่ชุดไทยนะเจ๊อย่าลืมนะ
เฮ้ยบ้าบอพูดอะไรล่ะ ว่าแต่เอาโจงกระเบนมาว่า
ไม่เอามาลิงไงลิง
บ้าบอไปแล้ว
ลิง ลิง
ไม่มีหรอก มีแต่ลิงจักจัก